ทุ่งท้องนาเป็นแดนสวรรค์ สองเราจำมันซาบซึ้งตรึงใจ รวมคู่เคล้าคลอ เดินเพลิดเพลินพนอ ไป ตื้นตันหวั่นไหวเกินเอ่ยวจี อ่านหัวใจจากตาก็รู้ แสงแววรักอยู่ท่วมท้น ฤดี อย่าคลายมาลาย ไป อย่าไกลแม้นาที อย่าให้พี่นี้เฝ้าแต่ตรม ใจ พี่ยังจำได้ ยังจำได้ ไม่ลืมเลย มือน้องพี่เคยได้จับกุมไว้ ซ้ำเคยได้จูบ เคยได้จูบประทับลงไป ยังอบอุ่นใจอยู่ทุกคืนวัน เปิดหัวใจพูดกันสักครั้ง รักเธอเจียนครั้ง ครวญเพ้อ รำพัน เฝ้าปองรักนาน มา เมตตาเห็นใจ กัน อย่าเพียงให้ฝัน รักอยู่เดียว ดาย